สวัสดีชาวเที่ยวเบาๆทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ระยองฮิมาอีกแล้วประหนึ่งเหมือนมีสวนอยู่ที่นี่นะคะ มาบ่อยมาก ตอนนี้นะคะอยู่ที่ Mercure Rayong Lomtalay Villa and Resort คือท่องแล้วก็ยังไม่ได้นะ <laughs> เช็คอินเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวหมอพา room tour ห้องกันนะคะ ค่ะ พอเราเข้าห้องมาแล้วใช่ไหมคะ มันไม่ได้ใหญ่มากเนอะ อันนี้มันจะเป็นวิลล่านะคะ เราเข้ามาปุ๊บเราจะเจอห้องน้ำอยู่ซ้ายมือเลยค่ะ อันนี้คือดีนะคะ เขาแยกอ่างล้างมือไว้ด้านนอก ดีงามมาก แล้วก็ด้านขวาเราก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ มี toilet กับ shower จะถูกแยกไว้เป็นโซนเรียบร้อยเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีมุมเป็นตู้ไหมเฮีย ไม่ใช่ เคาน์เตอร์ เนาะ ก็จะเป็นแบบเคาน์เตอร์ มีทีวี มีตู้เย็นนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกเขาเรียกอะไรอะ แก้วกาแฟ ที่นี่มีเป็นเครื่องชงกาแฟให้เราด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ชอบที่มี built-in กระจก เป็นนกหงส์หยกติดกระจก แล้วก็นี่ก็จะเป็นเตียงนอนของเราค่ะ ว้าว ดี และด้านนอกของเรานะคะ ก็จะมี terrace ด้วยค่ะ พร้อมกับเก้าอี้สำหรับนั่งชมวิวนะคะ รับลมทะเลจ้า เราเห็นทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็ทะเลในเวลาเดียวกันเลย แล้วก็ชอบวิลล่าตรงนี้นะคะ คือหลังคาสูง แล้วเขาก็ติดพัดลมให้เราด้วยอ่ะ มันช่วยระบายอากาศดีค่ะ และที่นี่นะคะ Mercure Rayong Lomtalay วิลล่ารีสอร์ท เราจองมานะคะในสิทธิ์ของ Member Accor Plus นะคะ เราจองมาในราคา 2 คืนอยู่ที่ 4,010 บาท รวมอาหารเช้านะคะ type ห้องที่จองเนี่ยเป็น type Executive Room เราพอโดยสิทธิ์ Member ใช่ไหมคะ เช็คอินเสร็จแล้วเนี่ย เนื่องจากว่าอัพสถานะ Member แล้วด้วย <laughs> ก็เลยได้อัปเกรดห้องนี้จะเป็น type วิลล่า อะไรนะ Deluxe Villa ติดสระว่ายน้ำแล้วก็ติดทะเลเลยนะคะ ก็โอเคมากเลิศชอบ และที่ชอบมากนะคะ นี่ค่ะ
คัด
Welcome Gift นี่น่ารัก
Welcome gift
ยังไม่หมดค่ะ มีนี่อีกหนึ่งค่ะ ชึ้ง Welcome Food จ้า <laughs> ยังไม่หมด มินิบาร์ในตู้เย็นที่เห็นไปนะคะ ก็คือทานได้ทั้งหมดเลยนะคะ เซตให้เป็น 1 วันต่อ 1 เซตนะคะ มีกาแฟด้วยใช่ไหม
ใช่
กาแฟแคปซูลก็คือทานได้หมดเลยจ้า อันนี้จะเป็นห้องที่เราพักนะคะ เราอยู่หลังแรกเลยนะคะ นี่เรามองออกมาใช่ไหม เราก็จะเห็นสระว่ายน้ำแล้วก็ทะเล ตอนนี้เราแวบออกมานั่งเล่นริมทะเล
ใช
วิ่วดีมากคือต้นไม้มันมีต้นไม้อยู่ริมทะเล
อืม
แล้วก็จะเป็น sofa bed เนาะ
ครับ
แล้วก็ลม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 
เออได้ร่มหน่อย
แล้วก็เย็นเย็น
สบายลมชิลมากเลย
แล้วก็มีอันนี้
นี่
ตึ้ง นี่ happy hour พอดี โมจิโต้จ้า หนึ่งสองสาม เปรี้ยว นี่เราย้ายมุมมาห้องอาหารนะคะตะกี้สั่งไป2อย่างเนาะเบาๆก่อน เดี๋ยวรอดูอาหารของเรากันละค่ะแต่ว่าตอนนี้เราเสพวิวก่อนนะคะ Morning นะคะหน้าตาเหมือนเพิ่งตื่นมาจริงๆเราลงมากินมื้อเช้ากันนะคะรายอาหารเช้าของที่นี่ Mercure อะไรนะ <laughs> ลมทะเล
ลมระยองลมทะเล
ว้าวมากเหมือนกันนะคะคือเดินมาแล้วแบบว้าว มีอาหารแบบมีเมนูแบบว่าใหม่ๆเนาะนี่เลยตื่นเต้นมากกับแกงส้มใช่ป่ะคะเฮีย
ใช่ครับ
แกงส้มเหมือนเป็นดอกอะไรนะทานตะวัน ปลาทอดแล้วก็มีซุป
ใช่
ไชเท้ามีหมูปิ้งด้วยนะคะ
อ๋อเหรอเออเพิ่งเห็น
ชอบมาก
เออ
แล้วก็มีอะไรนะ น้ำเต้าหู้ปลาต้องโก
อ่า
อันนี้สายมือเช้าๆที่ชอบกินปลาต้องโกเนาะ
อืม
อีกอันหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มาก็มีผัดใส่บัวใส่หมู
อืม อืม
มีก๋วยเตี๋ยว รายอาหารว้าวมากมีเยอะมาก ห้องอาหารใหญ่ด้วยอยู่ริมทะเล เดี๋ยวขอไปกินมื้อเช้าก่อนนะคะ โอเคมื้อกลางวันของเรานะคะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ครัวทะเลน้อยค่ะ เป็นร้านลึกในซอยลับที่วิวดีมากเทควิวก่อนได้ไหม สั่งไปประมาณ4เมนูนะคะเดี๋ยวรอดูหน้าตาอาหารกันที่นี่เป็นกระชังปลาใช่ไหมเฮียเขาน่าจะเลี้ยงปลาใช่ไหม สั่งไปแล้วค่ะ4รายการเดี๋ยวรอดูกันนะคะ นี่กับข้าวมาแล้วนะคะเร็วอยู่นะ วันธรรมดาด้วยแหละไม่ค่อยมีลูกค้า
อืม
นี่เลยอันนี้คือหน้าตาของยำผักกระชับไม่เคยกินเหมือนกันนะคะ หน้าตาคล้ายๆอะไรนะต้นอ่อนทานตะวันเนาะ
เออเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันคล้ายๆ เนาะส่วนอันนี้ก็จะเป็นปลากระพงทอดราดน้ำปลานะคะหมอสั่งเป็นแบบชิ้นเนาะ
อืม
เราไม่ได้กินแบบตัวเพราะว่าเดี๋ยวมันกินไม่หมด
เขาแยกกัน
ใช่
แยกรายละเอียด
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกุ้งผัดพริกเกลือค่ะ ค่ะแล้วก็อีกจานหนึ่งที่เป็นเมนูแนะนำนะคะก็คือปลาหมึกผัดน้ำดำอันนี้เป็นแบบผัดแห้งเนาะ
อืม อืม
มันจะมีแบบเปียก <laughs> กับแบบแห้ง <laughs> ใช่ โอเคเดี๋ยวขอกินก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเช็คบิลเสร็จแล้วนะคะ910 บาท ราคาดีงามมากอันนี้คือรวมเครื่องดื่มด้วยนะคะ
อืม
รวมน้ำแข็งถังใหญ่กับน้ำอัดลมขวดใหญ่ด้วยนะแล้วก็ข้าวราคาดีงามมากอร่อยมาก เป็นอีกหนึ่งร้านที่อยากให้ทุกคนได้มากินที่ดีคือการเทควิวที่มันดีมากๆมันสดชื่น
สระว่ายน้ำอยู่ริมทะเลจ้ากลางวันนี่แสงดีมาก
ใช่ feel ดีมาก
feel ดีมาก
แล้วสระว่ายน้ำเนาะเป็นแบบสระน้ำอุ่นด้วย
ใช่ครับ
ชอบมาก
เออ
เล่นตอนไหนก็คือน้ำแบบอุ่น
อืม
มันไม่ได้เย็นแบบหนาวอะไร
อืม
ดีชอบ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 
ดีงาม
อันนี้คือเที่ยง
แดดนี้อย่างเปรี้ยงเลย ลงมาทำอะไรกันเนี่ยโอเคอ่ะไปเล่นน้ำต่อดีกว่า
ลงมาแชร์